ฝึกอ่านคำศัพท์บทที่ 15 Toothpaste, toothpaste. Toothbrush, toothbrush. Bowl, bowl. Brush, brush. Cup, cup. Glass, glass. Toothpaste, toothbrush, bowl, brush, cup, glass. ขอขอบคุณสื่อดีๆจาก Primary English Education Resources Center สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 2 ออกเสียงคำศัพท์โดย นางสาวกนกวรรณ อินทรสูตร ครูโรงเรียนบ้านโพธิ์พัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1